มาบอกกล่าวเล่าเรื่องของคำว่าบุญวาสนา มื้อนี้สิมาเฮ็ดให้เห็นได้ชัดเจนว่า คุณเก๋ บุญวาสนาสำคัญจั่งใด มีอยู่สามประการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้ ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ ท่านบอกว่าท่านบ่เคย หรือบ่สามารถที่จะโปรดสัตว์ที่บ่มีบุญวาสนาต่อท่านได้ ข้อที่ 2 ค่ะ ท่านบอกมาเสมอ ท่านกล่าวเสมอว่า ท่านบ่สามารถไปเปลี่ยนกรรมของสัตว์โลกได้ ข้อที่ 3 ค่ะ ท่านกล่าวเสมอเช่นกันว่า ท่านบ่สามารถเฮ็ดให้สัตว์โลกสิ้นไขได้ นี่คือสามประการที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านว่าเมื่อไม่มีบุญต่อกันแล้ว ก็บ่สามารถไปแตะกรรมกันได้ และบ่สามารถไปเฮ็ดให้อีกฝ่ายสิ้นไขได้ สิ่งเหล่านี้สัตว์บ่สามารถเฮ็ดได้เลยกับสัตว์โลกใดๆ ก็ตาม ที่นี่จะมายกตัวอย่างให้ฟัง คำว่าบุญวาสนาสำคัญจั่งใด ลำดับแรก ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีศิษยานุศิษย์พระอานนท์และพระสารีบุตรเป็นซ้ายและขวา และที่สำคัญท่านรักทั้งสององค์นี้ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามักจะแสดงธรรมเทศนาหรือแสดงให้เห็นโดยปาฏิหาริย์แห่งการกระทำของศิษยานุศิษย์ มีอยู่มื้อหนึ่งค่ะ ท่านเกิดในนิมิตเจ้าของอยากจะให้ทุกคนเห็นผลของบุญวาสนา ความบ่มีวาสนา ท่านจึงกล่าวแก่พระอานนท์ พระอานนท์นี่เป็นศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีรูปงามนามเพราะ รูปลักษณ์สัณฐานงดงาม มาแต่ชาติกำเนิดที่ดีเยี่ยม ดีบ่ดี เพิ่นมาบวชก็มีอุบาสกอุบาสิกา มาคอยชมในความงดงามของจริยวัตรเพิ่น มาคอยใส่บาตร และคอยที่จะดูแลองค์ของพระอานนท์และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้มาเห็นพระอานนท์ มีคนกล่าวขานกันไปทั่ว เดินทางมาเบิ่งรูปลักษณ์แห่งพระอานนท์ มีสตรี มีผู้หญิงมาถือบวชเพื่อให้ได้มาใกล้ชิด ได้แนมได้เห็นพระองค์อยู่ตลอด หรือมาถือบวชเพราะว่าสามารถสละหรือหนีไปจากพระองค์ใด และการถือบวชบางท่านก็ถือบวชเพื่อข่มใจบ่ให้เจ้าของคิดเกินเลยกับพระอานนท์ ขนาดนี้เลยล่ะค่ะ ดังนั้นจะเว้าให้ฟังว่า คำว่ารูปลักษณ์สัณฐานภายนอกกับบุญวาสนาแตกต่างกันบ่ ที่นี่ท่านก็เลยใส่พระอานนท์ค่ะ ให้ไปตักน้ำ ท่านบอกว่าที่หมู่บ้านข้างหน้ามีผู้หญิงชราท่านหนึ่ง เพิ่นกำลังซักผ้าอยู่ อานนท์เอ้ย เอาถังน้ำไป แล้วก็ไปขอน้ำเพิ่นเด้อ เอามาถังหนึ่ง อานนท์ ให้เจ้าเว้าดี ใส่ปิยวาจา ข่มจิตใจของตน อย่าใส่คำที่บ่ดีหรือก้าวร้าว ให้มีแต่ขันติ และให้อดทนต่อคำพูดของนาง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเว้าคือจั่งฮู้อีหยังนี่แม่นบ่ พอไปฮอดพระอานนท์ผู้รูปงามนามเพราะ แค่ยิ้มโลกก็สลายแล้ว กลายเป็นว่า เมื่อขอนางหันกลับมาเห็น ขอน้ำเฮาถังหนึ่งได้บ่แม่นาง จักไปเคียดให้ผู้ใดมาบ่ได้ บ่ให้ ให้บ่ได้ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นของชน เป็นของคนในหมู่บ้าน เป็นของคนที่หมู่บ้านจะต้องใช้ประโยชน์ เว้าดีก็แล้ว นั่งอ้อนวอนก็แล้ว เพราะท่านถูกสั่งมาว่าต้องใช้ขันติปิยวาจา เป็นนานแสนนานจนละเหี่ยใจ มีความรู้สึกแล้วว่า โอ้ องค์พระโคดม อานนท์เฮ็ดบ่ได้ดอก ก็เลยถือถังน้ำเปล่ากลับไป ยังค่ะ ทีนี้พระอานนท์ไปมาบ่ได้ ทุกคนก็งง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระโคดมท่านก็บอกว่า สารีบุตร เจ้าไปเอาเด้อ กับผู้เก่านี่ล่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิให้มาบ่ พระสารีบุตรก็เฮ็ดตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกไว้ แต่ท่านบ่ได้สั่งเลยว่าให้ขันติ มานะ และอดทน สังเกตค่ะ พอไปฮอด พระสารีบุตรจะมีบุคลิกภาพตรงข้ามกับพระอานนท์โดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเรื่องใดๆ ก็ตาม บ่ต้องบรรยายเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใด พอไปฮอด หญิงชราหันมาเห็นพระสารีบุตร โอ้ เข่าอ่อน ว่ามาหาหยังน้อข้าน้อย มาเอาน้ำ เฮามาขอน้ำถังหนึ่งได้บ่ ทีนี้การกลับกลายเป็นว่า นางหรือหญิงชราตักน้ำให้จนเต็มล้น ยังบ่พอ เอาของที่เจ้าของมีที่จะพอถวายได้ ผลหมากรากไม้ที่ไปหามาไว้ เก็บกำมาไว้ ให้กับพระสารีบุตรจนหอบตุตะตุตะกลับมาสู่สถานที่แสดงปฏิบัติธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคนงง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยว่า งงแม่นบ่ สิเว้าให้ฟังค่ะ เว้าว่าแต่ชาติปางก่อนนั้นพระอานนท์ผู้รูปงามนี่ค่ะ ได้ขี่เกวียน แล้วก็เดินขบวนของกองทัพพ่อค้าเนี่ย ผ่านมาเห็นผู้หญิงชราคนนี้แต่ก่อนเป็นหนูริงที่ตายมาได้สองสามมื้อแล้ว ศพเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็น พระอานนท์ก็เอี้ยวโตหนีถอยห่าง ปิดจมูก เฮ็ดหน้าตาสะอิดสะเอียน ปล่อยให้ศพของนางแห้งกรังอยู่ท่ามกลางสายแดด แต่ในทางกลับกัน ผ่านไปสักพัก พระสารีบุตรผ่านมา มาเห็นนางในรูปลักษณ์เก่านี่แหละ หนักกว่าเก่าด้วยซ้ำ พอเวลาผ่านไปแล้ว กลายเป็นว่าพระสารีบุตรค่ะ ได้พยายามเอาดินค่ะ ขุดเป็นหลุมนะคะ แล้วก็นำร่างของหนูริงที่ตายแห้งกรังเน่าเหม็น นำลงไปกลบ ปิดไว้อย่างสวยหรู จั่งผ่านขบวนไป นี่คือสิ่งที่ได้ปฏิบัติต่อกัน ต่อให้รูปลักษณ์หน้าตาสิเป็นแบบใดก็ตาม แต่ถ้าบ่มีบุญวาสนาต่อกัน ก็บ่มีทางที่จะสามารถมาอยู่นำกัน หรือสร้างสิ่งดีๆ ต่อกันได้ เพราะฉะนั้นมิตรหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้เห็นได้พ้อกัน ในความเป็นคนเป็นมนุษย์ ก็ย่อมจะมีความแตกต่างกัน ขอให้ทุกคนตระหนักไว้ให้ดี และที่สำคัญ คนที่เคยเป็นศัตรูเมื่อวาน มื้อนี้อาจจะเป็นมิตรก็ได้ คนที่เป็นมิตรเมื่อวาน มื้อนี้อาจจะเป็นศัตรูผู้ที่หักหลังก็ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่แต่ละคนมีบุญวาสนาต่อกันส่ำใด เหมือนดังเช่น พระสารีบุตรที่มีบุญวาสนาต่อหญิงชราที่ตักน้ำหรือซักผ้าอยู่ในหมู่บ้านนั่นเอง แต่ในทางกลับกันพระอานนท์ผู้รูปงามนามเพราะกลับบ่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เนื่องจากหาได้มีบุญวาสนาต่อกันไม่ เพราะฉะนั้นบุญวาสนาเป็นเรื่องสำคัญ เจ้าพ้อไผเขาดีกับเจ้า เจ้าก็ต้องดีกับเขา ดูแลรักษากันไว้ เพราะว่าคนเฮาถ้ามีบุญวาสนาต่อกัน จะได้พานพบกัน นำพาสิ่งดีๆต่อกัน บ่มีหรอกที่จะมานั่งเกรี้ยวกราดใส่กัน หรือบ่ซอยเหลือกัน คนที่มีบุญต่อกันจะเกื้อหนุนกัน นับเบิ่งค่ะ ไผมีบุญกับเฮา ไผมีวาสนากับเฮา รักษาเขาไว้เด้อค่ะ เขาคือคนที่สำคัญ